หนังตะลุงได้
ครับ ได้ใช่ไหมครับ
หนังตะ
หนังตะลุงครับหนังตะลุง
หนังตะลุง
ได้ครับ
รายการหนังตะลุง
นี่รู้ไหมว่าเราเปิดรายการอะไรครับ
เนาะ รายการได้นะหนังตะลุง
หนังตะลุงครับ
ใครคอยใครปองเสี่ยงกับนั่งตะลุง
คล้ายๆกันเลยครับ
หนังตะลุง
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับทาง YouTube วันนี้เป็นวันแรกและ
ครับ
EP แรกนะครับที่เรา
ครับ
ได้สัมภาษณ์กับเพชรเม็ดงามของวงการบันเทิงนะครับ
กูรีบได้มึงเล่นวันนี้เป็ดเม็ดงามเลยมึงเล่น
นั่งบนบัลลังก์ใจของแฟนเพลงมาเป็นเวลานานนะครับ จริงๆแล้ววันนี้อยากจะถามคุณลุงเอกชัยศรีวิชัยในมุมที่ไม่มีใครเคยถามนะครับถามมาตอบ
อุขันวานตุงเนยมันนั่นน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ได้เอาแต่ที่งานลุงอีแรงไว้เผื่อบอกไว้ว่าให้กับ เยาวชนหรือว่าเด็กๆคนรุ่นใหม่หรือว่าท่านผู้ชมที่เป็นแฟนคลับของลุงอยู่แล้ว
อ่า ใช่ใช่ครับ
ที่หนังเล่ว่าเฮ้ยวันนี้หนังเล่เอกชัยคุยกับที่งานหนังรายการหนังตะลุงเนี่ย
ครับ ครับ
มันมีอะไรมั่ง
จริงๆแล้วเป็นมุมที่ไม่มีใครเคยรู้นะครับคำถามแรกตั้งแต่โตขึ้นมาถูกเลี้ยงจากคนเป็นพ่อเป็นยังไงบ้างครับ
คือสายเลือดของพ่อพ่อเป็นนายหนังตะลุงบอกก่อนพ่อเป็นนายหนังตะลุงเป็นมโนรา
ครับ ครับ
เป็นเพลงบอกคุณพ่อมาเจอกับย่าเลียงเนี่ยตอนที่ท่านอายุ60แล้วย่า19ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือบิ๊กโจ๊กมาชี้หน้าอยู่เลยแหละ ทุกจับ ปรากผู้เยาว์
อุ้ย
ตอนนั้นนั่งหลันนั่งจุลันคือเลิกเล่นนั่งแล้ว
อ๋อเลิกไปแล้ว
เลิกไม่เล่นนั่งแล้ว
และรำโนราก็เลิกแล้ว
เลิกแล้ว
ครับ
เลิกแล้วแต่ว่า ก็ยัง
มีอยู่บ้างไปงานแก้บนงาน
อย่างพื้ออยู่แหละ
ครับ
อย่างเรื่องรักนั่งกัน จุดแรกเลยของลุงนะลุงอันนี้เราเข้าสาระแล้วนะ
ครับ
ว่าไม่เล่นแล้วกูไม่เล่นแล้วนะ จุดแรกของลุงคือเป็นที่กลางล่างนะเป็นซิ่ว
ครับ เนี่ยพอไปแรกเล่นจุดแรกมันพื้นนะครับ
จุดแรกของลุงก็คือลุงคิดว่าความสามารถที่มีอยู่เท่าทุกวันเนี่ย
ครับ
ไม่ได้มาจากลุงเป็นคนเริ่มตอนพอบังคับให้วาบอส
อืม
ให้ขับบอสนั่งนะ
อ๋อ ครับ
ซึ่งแกก็จะไปเรื่อยไปห้านั่งคลึง
นั่งคลาวครับ
นั่งคลาวไปห้านั่งเคลว
อ่า
นั่งเคลวน้อยควันใจชนบท
ครับครับ
ไปห้าถูกนั่งที่เป็นเพื่อนเพื่อนแกผักผัวแก
ครับ
เผื่อจะไปเอากรอนมั่งอนุมั่งแกแตงมั่งอะไรมั่งอันดับแรกเลยนอนอยู่
อ๋อ
หัวหลงปั๊บเนี่ย
ครับ
ถ้าลุงตื่นไส้เกี่ยวน้ำซาดเลยแกบอกคนต้องตื่นพร้อมนก
ครับ โอ้
ออกธรรมากิน
มีแสดงเป็นคนมีระเบียบ
มีระเบียบหมา
มีระเบียบมาก
เสร็จแล้วก็ ควักกรอน
ครับ
อันดับแรกคือให้หวากรอนนั่งก่อน
ครับ
นั่งปกติก่อนพอเสร็จเรื่องกลอนนี้ปั๊บ ไม่ได้พอเดี๋ยวมึงต้องหวากลอนตายให้พอ
อ๋อเอากลอนอื่นเข้ามาแล้ว
เอากลอนนี้มาแล้วจอยก็จับงามแค่ข้ามาใส่แจกแกลก
อืม
สงสารสายกายสมอนให้เธออ่อนถกแทก ให้กลกแกลกทั่วจบในหัวศพนะกระดูก
อื โบราณนี่เสียงดี
เสียงดีมาก
เสียงดีนะครับ
เสียงดีคือลุงมันไม่ได้สักขลึงหนึ่งในเสียงนั้น
โอ
คือเสียงดีมากโมงสูงซึ่ง
้
หลายคนบอกว่าพอหลันเนี่ยเป็นศิษย์ของนางจันแก้วเหมือนกัน
อ่าใช่ใช่ใช่ครับอันนี้ไปศึกษากันได้นะครับในทำเนียบนั่งตะลุง
ครับ
ครับพอเป็นคนซ่อนลุงและกยัดลุงในเรื่องนี้ตั้งแต่แรก
ตั้งแต่เด็กๆพอเป็นคนแร่งพร้อมมาก
เป็นคนโหดไหมครับ อ๋อ
ถ้าไม่หมู
โอ้แต่ถ้าโมโหนี่จะไม่โผล่เลย
มึงเคยเห็นกูหมูไหม
อ่าอะไรแสดงว่าเหมือนกันเลย นะครับ
พอเป็นคนแร่งพร้อมบุญรอบน้อยปิดตู้ที่ลูกปิดตู้น้อย
อืม ซึ่งถ้าเร่งไม่โผล่ถ้าโมโหถ้าโมโห
มืดมันไม่มืดแล้ว มืดแล้วมืดแล้วสั่งคนเดียวต้อง ไอ้รอบปิดตู้ที่ลูกมืดแล้วมาเห็นไหม มืดแล้ว ใครยังเล่นอยู่ด้วยไอ้รอบ มาเห็นไหมเหยียดแม่มืดเลยมัน
อุ้ย อุ้ย
ตึ้งลุงกันไปเสียชอบท่ามแกเปลกๆเลย
ครับ
วันนั้นมีเรื่องกันที่บ้านนะเขาทุบกันตึ้งแก้วมันแตก
ครับ
แก้วแตกถึงมาบาดแค้นแกตรงเนี้ยที่รอยชักแก
อ๋อ
ลุงข้าวจ้าเห็นไหมเนี่ยเหยียดแม่มึง
<laughs>
ไอ้เนี่ยเขาชักเมตตา
แสดงว่ามีความสนิทชิดเชื้อกับพอมาร์คใช่ไหมครับ
ลุงอันพวกพันกับพอหมาว่าแหมพอสร้างมาเสมอว่าถ้าคนหุ้งข้าวด้วยหมายคืนแล้วพอหุ้งทีไปห้าหมายคืนถูกทีหุ้งทีไปห้าแกบอกคนนั้นจะเป็นทาสหมายคืนตลอด
ผูกพัน โอ้ นี่ครับอันนี้เป็นแนวคิดดี
แกจะต้องให้หมายคืนมาเชี่ยงตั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 ดมาเป็นกอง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 เวลาจะหุ้งก็คือไปยิบมา
อ๋อ ครับ
กานี จุดฮักเอของชีวิตลุงมันชอบตรงเบ็ดชอบตอกเบ็ด
อ๋อ
แต่หม้อลันมันชอบต่อไก่กัน
อ๋อ
ไก่ต่อรู้จักไหม
ครับครับรู้จักครับ
เที่ยวไก่ไปลำไก่เทือซึ่งแกจะรู้วันนะว่าถ้าวันจันทร์นั้นไก่ถ้าข้าวมันข้าวต่างนั้นแกดักคุณต่างนั้น
อ๋อตึงได้ไหมครับได้ทุกที่โอ้
ได้ ได้ทุกที่ซึ่งแกจะรักไก่ต่อตัวนี้มาไปตัดไปตรงเบ็ดกลางคืน
อ่า
พอว่าเช้าก็ไปเก็บเบ็ด
ครับ
ซึ่งบางเบ็ด เดือนมันพองเลยมัน ค่ะ
อ๋อ
เราก็ไม่ปลดเดือนออกนะเดือนออไปเอามาปิ้งไว้ใจกว่า
ครับ ครับ
บังเอิญเลือกเอิญทีว่าไก่ปกต้อตัวแกรักกัน
ครับ
มากินเบ็ด
โอ้ <laughs> กินเดือน
มันกินเดือนนะ แต่หลากันเบ็ดอยู่เลย
โอ้
ถึงรองอากอากอาก
ติดเบ็ด
ติดเบ็ด
ครับ
แทนที่ว่าได้ปลาเหยียดแมมตกบนบล็อกได้ไก่ต้อพอ
ได้ <laughs>
ไอ้นี่กระจาดโมเหยียดแมมไปเที่ยวเรียกเพื่อนมาได้ตัวเองติดเบ็ดเองกูแกปัญหาโดย ความฉลาดกู
ครับ
อีถ้าอีถกเบ็ดออก กาเดียวไปตาย
อ๋อ
มีตัด
ครับ
ใส่เบ็ด
ตัดใส่แบตเลย
กับรอยเลย แต่ก้อยมันอย่าง
อ๋อยังรองอยู่ยังเจ็บอยู่ครับอืม
ที่นี่ข้างบ้านลุงมันชื่อลุงปอดบ้านแกอยู่วัดกุดแก่สูง
เอา
แกจะไปบวชไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของพ่อตานจบ
ครับครับ
อาจารย์บรรจบขันติพาโล
ครับ
แห่งวัดกุดแคสูง
ครับ
ถึงลุงนี่ออกจากบ้าน
อ๋อ
เก็บผ้าได้แก่ผ้าทางอาพื้นเดียวนี่
ครับ
กับกางเกงหลายสก๊อตเสื้อกลามตัวหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าถ้าอยู่เนี่ยมอลันตุบตาย
อืม
คือลุงมัน เป็นคนซุนตั้งแต่เล็ก
ส้นใช่ไหมครับ
ใช่ที่นี่เพราะว่าเราเคยเจอมาแล้ววิกฤตเนี่ย
รถมาจอดแทรกเตอร์มาจอดหน้าบ้านเขาทำนุ่นอยู่พอดีซึ่งเอาใบมีดเข้าบ้าน ซึ่งกูขึ้นไปแล้ว ซึ่งไปกอดกับกรมซาตาเลย ปั๊ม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 ติดขึ้นเลยติดตึงใบมีดยกเนี่ย ยกเนี่ย
โอ้
คือถ้าเดินหน้ากับโครมเข้าบ้านเลยหมดถังนั่งเลยวิ่งไปตามผู้ใหญ่บ้านตามกำนันกันมาเลยมาดับเครื่องพอดับเครื่องเสร็จบ่อนั้นก็ทวายหมายเรียวแดงทั้งตัวเลยทุก
เข้าบ้านเลยเม็ดเลยบ้านเม็ดเลย
มันมีเหตุการณ์มาแล้วถึงพอ
คลาด
นี่ไปกับลุงป๊อตนั่นใช่ไหมครับ
นี่ไปกับหลวงพ่อ ขึ้นรถท่องเที่ยวไปกับไปที่วัดกุดแขสูง
อ๋อ เป็นเด็กวัดเลย
ใช่คำว่าเด็กวัดเลย ถึง ในวัดนั้น
ครับ
เขาวัดนั่ง ฮัดโนราถึงกมาพอตอนแรก
อ๋อ ครับ
ถึงไงพอตอนชั้นเตียงอยู่กูจำได้เลย
พอตอนนี้คือ
พอตอนจบ
เจ้าอาวาส
เจ้าวัดวัดกุดแขสูงปอดก็บอกเนี่ยนี่มันตามมากัน
วัดกุดนะครับ อืม
แล้วมึงมาเถอะ
ครับครับ
วันนี้ ลุงก็บอกว่าหมาฮัดนั่ง
ครับ
แล้วฮัดปลือ
ครับ
จ้านเป็นปลาไม่ใช่จ้านเป็นไหนนั่งเดี๋ยวไร
อ๋อ
หมาฮัดกับจ้านพื้นไหนวัด
ครับ
กาปอตานอย่าโมเลย
A few moments later.
แม่งเนี่ย มันกูขาดรุ่นเนี่ย
<laughs>
ก็พอตานอย่าโมเลยมือพอตานนั่งมาเล่นในวัดตุกืน นั่งมาเล่นในวัดโบยก็พอตานก็ควักไปเลย
อ๋อ คือเราอยากให้ปอฐานปาก
ฮันก็พอตานอย่าโมแล้วกูเตือนสติกันเลย
ครับ <laughs>
แต่ว่าฮะเด็กนี้ได้โชว์แล้ว
ได้
อาศัยวัด
อาศัยวัดอยู่ที่นี่
อาศัยอารมณ์ค่าอารมณ์จะหมายจ่ายค่าของวัดกุดแก่สูงพอตอนก็ตั้งชื่อให้ลุงไม่คือไอวี
รวม ครับ วีครับ
กะวี
โอ้
ซี่วิชัย
นั่งกวีศรีวิชัย
ระหว่างนั้นคว้ากันไปอยู่กับนั่งครวนแสงแก้วลุงก็ตั้งหน้าตั้งตาไปควักนั่งตะลุงกับนั่งครวนแสงแก้ว
ทีนี้ผมมีเรื่องจะถามคุณลุงเล่นนั่งเดินซ้ายถั่วภาคใต้ใช่ไหมครับแล้วถึงมันพลิกผันมาปลื้อถึงได้มาเป็นนักร้องและได้มาอยู่ในวงการบันเทิง
เหตุการณ์ณวันที่ลุงเล่นนั่งตะลุงกัน เป็นลูกคูนั่งกัน
ครับ
กับในวงการบันเทิงเนี่ยมันมาสอดคล้องกันโดยแบบอัศจรรย์มากวันนึงขึ้นไปหนังตีทับ
อืม
เนี่ยมันต้องหนังบนหลังคลอง
ครับครับ
เนี่ยมันแต่เด็กโรงนั่งก็จะจัดหลังคลองแบบนี้กับท่านผู้ชมครับ
อ่าซุ่งซุ่ง
นี่ไหนนั่งอย่างนี้
ครับ
นี่มือทับหนังนี้ วันนั้น มีเจ้าภาพมาห้านั่งตะลุง ทั้งหมด1 เดือนเพื่อเดินซ้าย
ครับครับ
ปิดวิกกับ วงดนตรีสดใสรุ่งโพธิ์ทองและภาพยนตร์ฉายโต้รุ่ง
อ๋อ
สดใสลุงบัวทองกำลังดังและสิ่งที่ทำให้ลุงเซอร์ไพรส์มาจากทุกวันนี้ก็คือ ทุกคืนพอดนตรีเล่นเสร็จ
ครับ
นั่งลุงเล่น
ครับ
พร้อมนั่งใช่คือคนสมัยก่อนท่านผู้ชมครับเมื่อสมัยก่อน
ครับ
คนไปงานสวนสนุกต้องสว่างเท่านั้น
ครับ
พอไม่รู้กลับหรือเพราะวงดนตรีเล่นเสร็จปั๊บต้องแหล่นั่งลุงกับแหล่นั่งชาย
ครับ ครับ
แล้วนั่งชายที่มาชายใน30คืนนั่นคือภาพยนตร์เรื่องโกมินกุมารนั่งดูหนังทุกวัน นั่งแหล่นั่งจำได้เม็ดไดอะล็อก
อ๋อแสดงคือทุกคืนทุกคืนก็ใช่เรื่องโคมินทุก
ใช่เรื่องโกมินถูกเรื่องเดียวพอวันละอันนี้เหลาข้าม
ครับ
มาถึงกรุงเทพ
ครับ
ลงมาร้องเพลงในกรุงเทพแล้วเริ่มเป็นนายแบบโฆษณาแล้วรู้จักกับนักข่าวคนหนึ่งชื่อว่าพี่ปุ๊ภูเขาทองเป็นคนเขียนคอลัมน์นั่งซื่อภาพยนตร์ดาราภาพยนตร์ชื่อคอลัมน์ว่าวัยฉกรรจ์ดังหมา
อื
แกรู้จักกับอารัง
ม ครับ
ไพรัตสังวริบุตรกาจะห้าพระเอกไหมไปแค่เด็กแค่ก็จะงูหมด แต่ว่าลุงมัน คือคมพอแต่งถึง
อ่าครับ
หน้าคมถึงเขาให้เทศนะ เทศเสียง
ครับ
เทศกูแรงหลายอย่างรับได้เม็ดเป็นไหนนั่ง
เพราะว่าเป็นนายนั่งตะลุงใช่ครับทุกคนต้องรู้ฟังราชาศัพท์
ข้าพเจ้าขอทำตามพระกระแสรับสั่ง
อ่า
รับด้วยข้าพระเจ้าค่ะเขาบอกทำไมเด็กคนนี้พูดภาษาราชาศัพท์เก่งมากอะ
เขาแปลกใจกัน
แปลกใจอารังบอกเอาคนนี้แหละ
อ๋อ
เอาคนนี้แหละ
แค่เล่นเรื่องละครเรื่องแรกเป็น
โกมิน
โอ้